การเฮือนข้างบ้านเผาขยะเนาะจ้ะเนาะ นี่ลามไปเบิดเลย นี่เด้อพี่น้อง นี่เขตเฮือนเพิ่น นี่เฮือนข่อยพี่น้อง นี่ เน้นๆ ถ้ามาทางนี้นี่เรียบร้อย รถข่อย เฮือนข่อยทางนี้ แม่นเบิดเลย เพราะว่าต้นอันนี้นี่มันติดไฟง่าย ลาวซอก ลาวเอาไปเอาสายยางเฮือนข่อยมาแล้วมาดับ ลาวบ่ ลาวบ่ไปอั่นให้พวกหมู่ข่อยรู้ ลาวบ่ไปเอิ้น ลาวว่าลาวตกใจ หมู่ข่อยก็อยู่ในบ้านหั้นล่ะ หั้งบ่รู้ รถดับเพลิงก็มา เพี้ย คันไหม้ต้นอันนี้นี่เรียบร้อย รถดับเพลิงมาแซวเลย เพี้ยนะ ไหม้เพี้ย เอ้ย เด้อพี่น้อง โทษของการเผาขยะในร่มๆ นี่อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้อง อย่าหาทำ